สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีการสมัครสมาชิก WeShip by SHOPGENIX กันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เปิดแอป SHOPGENIX ขึ้นมาค่ะ แล้วกดที่แบรนด์ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้คลิกที่ขนส่งค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้ติ๊กที่ยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขค่ะ หลังจากนั้นกดซื้อสินค้าค่ะ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ ให้ลูกค้ากรอกข้อมูลการสมัครสมาชิกค่ะ กรอกชื่อนามสกุลได้เลยนะคะ เบอร์โทรค่ะ แล้วกดขอรับเลข โอ ที พี ค่ะ แล้วนำเลข โอ ที พี มาใส่ที่ช่องนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นใส่อีเมลค่ะ ตั้งรหัสผ่านได้เลยนะคะ หลังจากนั้นกดสมัครสมาชิกได้เลยนะคะ มาต่อที่หน้านี้นะคะ กดที่สัญลักษณ์ WeShip ค่ะ กดตั้งค่าระบบค่ะ จากนั้นนะคะ ไปที่ยืนยันบัตรประชาชนค่ะ กรอกข้อมูลของบัตรประชาชนลูกค้าได้เลยนะคะ และเลือกไฟล์ที่เราถ่ายรูปบัตรประชาชนไว้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วกดยืนยันบัญชีได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ กดที่ยืนยันบัญชีธนาคารค่ะ กรอกชื่อบัญชีของลูกค้าได้เลยนะคะ แล้วเลือกธนาคารค่ะ แล้วกรอกเลขบัญชีได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เลือกไฟล์ที่เราถ่ายรูปหน้าสมุดบัญชีไว้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วกดยืนยันบัญชีได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการใช้งานระบบง่ายมากๆ ให้ WeShip by SHOPGENIX ดูแลคุณนะคะ